สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ มาค่ะ วันนี้นาเลิกงานเร็ว เรามาส่องคะน้าทะเลหรือผักทะเลกันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ มาถึงนะ เจอผักอะไรก็จะเอาแล้วค่ะวันนี้ เพราะว่ารีบเนาะ แล้วก็เลิกงานด้วย แล้วก็นี่ค่ะ มาถึงนะก็เห็นนี่ค่ะ ผักบุ้งทะเลนะคะ อันเนี้ย นี่ค่ะ นี่ เจออะไรเอาหมดนะคะ วันนี้ ผักทะเลค่ะ นี่ อันนี้เป็นผักบุ้งทะเลนะคะ รสก็จะขมอมลอมเหมือนกับดอกแคบ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะ เอาไปยำ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้หมดนะคะ นี่ อร่อยค่ะ แล้วก็ลมก็จะแรงหน่อยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มันก็เอาถ่ายบังเอาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย มาถึงยอดงามๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ งาม เจออะไรเอาหมดนะคะ ก็อย่างที่นาบอกนั่นแหละค่ะ มันคะน้าทะเลเขาบานดอกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แล้วหน้ามันก็มรสุมแล้วเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ใช่แล้วนะคะ ผักบุ้งทะเลนะคะ แบบนี้นะคะ ยอดจะเรียวๆ ยาวๆ ค่ะ ไปค่ะ เซาะต่อ ลมก็แรง นี่ค่ะ นั่นค่ะ โอ้ย เหมาะจังเลย เดี๋ยว เอาถ่ายใกล้ๆ หักป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะ ยำนะคะ ยำเหมือนกับไอ้อะไรนะ ใบอะไรบ้านเราเขาเรียกอะไรอะคะ ผักปอดนะคะ บ้านนาเขาเรียกผักปอดนะคะ ไม่รู้บ้านทางอื่น ภาคอื่นเขาเรียกอะไรนะคะ ยำเหมือนผักปอดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นู่นค่ะ โอ้ย จะถ่ายพยายามบังลมเด้อค่ะ ลมแรงมากๆ เลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ อีกต้นนึง ได้อย่างนี้สักสองสามต้นก็พอแล้วเนี่ยค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ยำก็อร่อย ผักบุ้งทะเลค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นาจะเก็บตรงนี้อีกต้นนึงนะคะ นาเห็นหลายต้นนู่นค่ะ แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้เยอะนะคะ นู่นค่ะ เพราะมันลมมันแรงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นู่น เดี๋ยวนาจะเก็บตรงนี้อีกสักต้นสองต้นนะคะ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะคะ โอ้ย งามจังเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้หลายแล้วเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บเอา เก็บเอาเลยค่ะ เยอะมากเลย นี่ โอ้ย พอแล้วค่ะ พอ งามจังเลย นี่ค่ะ โอ้ย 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 ลม ลมก็แรง นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งทะเล มันเดินมาเจอกอนี่ สวยอะ อดเก็บไม่ได้แค่นี้ค่ะ เก็บเลย งามค่ะ เดี๋ยวยืนบังลมก่อน เอ้ย เอากอนี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนี่ <laughs> งามจังเลย โอ้โห สุดยอดค่ะ งาม นี่ ดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเต็มตะกร้า เดี๋ยวไม่ทันได้ผักอย่างอื่น งามจริงๆ เลย โอ้โห ยอดเขา พอแล้วค่ะ พอ พอ นี่ค่ะ งามจังเลยนู่น นี่ค่ะ ตะกร้า เต็มแล้ว จะเต็มแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นามาเจอผักโหมนี่ค่ะ เขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่ เราจะเก็บค่ะ ดูมีรอยคนเก็บไปแล้วด้วย ยังเป็นยอดอยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ลมจะแรงหน่อยเด้อค่ะ ถ้าเข้าก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นี่ โอ้ย งามค่ะเพื่อนๆ นู่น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  เอาสัก <coughs> พอแกงพอต้มเนาะค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดเอาล้นตะกร้าหรอก ลมมันแรงค่ะ งาม นี่ค่ะ ได้ยินเสียงลมบ่คะ หึมหึมหึมเนาะ นี่ค่ะ แต่ยอดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ งาม นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าก่อน มันจะล้นมือ นี่ค่ะ มีรอยคนเก็บด้วยค่ะ ที่เขาออกก่อนมันก็แก่ ที่เขายังไม่นี่มันก็ยังไม่แก่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้ผักโหม ได้ผักบุ้งทะเล หลายผักอยู่นะคะนี่ สองผักแล้ว มีรอยคนเก็บด้วยค่ะ เอาสักกอนี่ก็พอแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ เก็บแล้วค่ะ งามๆ แต่ต้นนี้บอกงาม งามอยู่ค่ะ แต่ว่ามันนี่ ไม่เอา นี่ค่ะ นี่ พอแล้วค่ะ สักกำสองกำก็พอแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเจอคะน้าทะเลนี่กอนึง แต่ว่ามันไม่มียอดเลยอ่ะ มันมีแต่อย่างเงี้ยค่ะ นางไม่เอาแบบเนี้ยค่ะ โอ้ย ไปค่ะ ไปดูผักอย่างอื่นเผื่อมีอะไรต่อนะคะ งามๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันโตหมดแล้วค่ะ มันไม่มีนี่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กอเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย คะน้าค่ะ คะน้า นี่ ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นะคะ แต่นาไม่เก็บค่ะ เพราะว่ามันมีแต่ใบ <laughs> งามจังเลยค่ะ นุ่น กอเท่า โอ้ย ใหญ่ค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวไปส่องกอข้างในค่ะ เพื่อนๆ เห็นปะคะนู่น โห เขาโตหมดแล้วค่ะ งามจังเลย นี่ งามงาม นู่น <laughs> ใบเท่าใบลานเลย ดูค่ะ อันนี้เป็นเกาะหาดที่ว่านาเคยพาพี่เพื่อนๆมาตอนใหม่ๆนะคะ ตอนที่เขาออกใหม่ๆนะคะ นามาส่องค่ะ ว่าเขาจะมีไหม โอ้ มีค่ะ แต่ว่ามัน ไอ้นี่เป็นกอเป็นใหญ่หมดแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ งามงาม นาก็จะบังกล้องไว้นะคะ เผื่อลมมันจะตีกล้องค่ะ นู่นนะคะ ตรงข้างหน้านู่นน่ะ มันจะมีคะน้าทะเล ที่ว่าเป็นกอเล็กๆ ตอนนั้นนาส่องให้เพื่อนๆดูอยู่อะค่ะ นะคะ ไปดูกันไป นี่ค่ะเพื่อนๆ มันก็ยังมีใบอ่อนอยู่นะคะ แต่นาไม่เก็บค่ะ นาไม่กิน นาก็ไม่เก็บนะคะ เพราะว่านาไม่กินอ่ะ มันจะกินแต่ที่มันยังอ่อนๆในดินน่ะ มันจะอร่อยกว่ากันอะค่ะ ถ้ามีก็เอา ถ้าไม่มีก็ไม่เอาเนาะค่ะ คือบางทีก็อาจจะเก็บไปสักใบสองใบไว้ใส่ต้มมาม่า หรือว่าใส่ผัดนี่แค่นั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ยังเก็บได้นะคะ มันยังมองนี่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยังอ่อนอยู่ค่ะ แต่นาไม่เก็บนะคะ ไปค่ะ ดู ป๊าด นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่ว่านาเคยพาเพื่อนๆมาดูอะค่ะ น่ะค่ะ เขาเป็นดงแล้วนะคะ นู่น เป็นกอใหญ่ๆแล้วค่ะ ที่ว่านาเอาสาหร่ายออกให้เขาอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ะค่ะ พอเก็บได้นะคะ ถ้าจะเก็บอะเก็บได้ นู่น อู้หู กอโน้นเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ นู่น อย่างใหญ่นู่นค่ะ โอ้ย อันนี้แค่เดือนเดียวนะคะ เขาโตหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ นู่น งามงาม เดี๋ยวนาส่องให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ นี่ ไม่รู้ลมจะแรงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ นู่น อันนี้นะคะ นี่ อุ้ย ส่องกล้อง ส่องบัง นี่ ลมก็แรงแท้เนาะ นี่ค่ะ โอ้โห เป็นดงไปนู่นค่ะ เห็นยังคะ นู่น นี่ ดงเขาทั้งนั้นเลย ที่ตอนนั้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ แต่ยังไม่บานดอกนะคะ ยังไม่บานดอก ยังไม่ออกดอกค่ะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเจอที่ในดินหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ไม่มีอะค่ะ นู่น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  โอ้ อย่างงามเลยค่ะเพื่อนค่ะ ดู เดี๋ยวเรามาเดินดูกันค่ะ เผื่อมันจะมีในดินให้สักกอเนาะ นู่นนะคะ กอโน้นเบ้อเร่อเลย โน่นด้วยค่ะ โอ้ย งาม งามจริงๆค่ะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวรอมันบานดอกนะคะ ไอหาดเนี้ย เดี๋ยวนาจะพามาเพื่อนๆมาดูอีกที มันจะงามสุดๆเลยค่ะ ถ้ามันบานดอกนะคะ โอ้ย งามค่ะ ไปเดินดูหาสักกอไหมคะ นู่นค่ะ ตรงนู้นน่ะน่าจะมีอยู่นะคะ บนหาดตรงนู้นนะคะ แต่ว่าลมแรงนะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า นู่นค่ะ นู่น เนี่ย ตรงเห็นไหมคะ ตรงนู้นน่ะ เห็นแดงๆอยู่น่ะ แต่ว่าไม่รู้มันจะมีหน่อหรือเปล่า ที่ตะกร้าก็ได้ผักบุ้งกับผักโหมแล้วนะคะ นี่ แต่ก็จะหาทะเลอีกสักหน่อยนะคะ คะน้าทะเลอีกสักหน่อย ไปแกง ไปลวกค่ะ ไปส่องกันค่ะ เผื่อจะเจอลูก ไม่รู้จะเปรียบกับอะไร กอเขาอย่างกับช้างเลยค่ะ โอ้ย ลมก็แรง ไปค่ะ เพื่อนๆดูกอนั้นค่ะ งาม ใบก็เก็บได้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า แต่นาไม่เอาอ่ะ เนี่ย นาจะดูกอนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นี่ค่ะ นี่ ถ้าไม่ได้ก็จะดู เนี่ยค่ะ เนี่ย อันเนี้ยที่นาอยากไว้เห็นไหมคะ เขาก็จะโตแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันขึ้นมาใหม่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวนาจะดูสักกอได้ไหมคะ โอ้โห เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะโดดร่มอ่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ เขาจะขับลมเนี่ยนะคะ ลมทะเลมันแรงไงคะ วันนี้เขาก็เลยจะ เขาเรียกคลื่นอะไรอ่ะ นาก็ไม่ถนัดภาษานี่เนาะ นาเห็นแล้ว นู่นค่ะ เห็นยังคะ อุ้ย หมอสองเขาอยู่นี่แหละ เขาจะไปกลางทะเลแล้วเขาก็จะไปตีเล่น เล่น เล่นโต้คลื่นนะคะ โอ้โห สุดยอด ลงไปแล้วค่ะ ไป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 ดูคะน้าทะเลกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นาขุดแล้ว มันคงจะได้เท่านี้แล้วค่ะ แล้วก็ไม่รู้เอามีดไปวางไว้ไหน พอขุดแล้วสงสัยจะถมไปด้วยละค่ะ นี่ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ จักเอามีดวางไว้ไหนแล้วค่ะ <laughs> มีดหาย ขุดคะน้ามีดหายทุกทีเลยค่ะ ดึงเอาค่ะ นี่ มันดึงง่ายอยู่ค่ะ ลมก็แรง ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ มันก็ยังมีอยู่นะคะนี่ ลมเข้านี่เปล่าก็ไม่รู้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เขาดึงได้ค่ะ อุ้ย หัก ที่ดึงไม่ได้เลยเนี่ย นี่ นี่ ดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา นี่ค่ะ นี่ ดอกแก้ว โอ้ย เอามีดไปไว้ไหนเนี่ยค่ะ มีดหาย หายทุกที นี่ค่ะ กอนี้ก็น่าจะพอแล้วเนี่ยค่ะ แต่น่าจะไม่เอาหมดหรอก เอาแค่พอกิน เพราะว่ามันยังมีหน่อน้อยๆ น้อยๆ อยู่ เห็นไหมคะ โอ้ย นั่งบังลมก่อนค่ะ ลมแรงแรง เมื่อกี้อีตานั่นไปโดดร่มอยู่นู่นค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ ลึกมากเลย ไม่น่าละมันถึงเพิ่งขึ้นนะคะ เพราะเขาลึกอย่างนี้นี่เอง นี่ เอาต้นขาวๆ นี่อีกต้นนึงนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้นไหนต้นขาวๆ ก็จะเอานะคะ ต้นไหนไม่ขาวก็ไม่เอา ต้นนี้อีกต้นนึงค่ะเนี่ย นี่ โอ้ย มาทั้งรากเลยอันนี้ เอา นี่ค่ะ ต้นนั้นบ่เอา เราจะขุดเอาตรงนี้อีกอันนึงนี่ค่ะ เพื่อนๆ ดู นี่ อุ้ย หล่น อันนี้บ่เอาค่ะ มันบ่ขาว นี่ นี่ค่ะ จักเอาตะกร้า เอ้ย เอามีดไปทิ้งไหนคะ นี่ค่ะ มันสิเต็มตะกร้าละ หลายผักอยู่ นี่ก็ร่มก็เอามาด้วย กลัวฝนตก นี่ค่ะ พอแกง เอ้ย พอนี่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็ได้เนาะ <laughs> นี่ค่ะ มันก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆ น่าเห็นอยู่ แต่ว่า ไปค่ะ เราไปเซาะอีกสักกอ ยังไม่ ตะวันยังไม่ตกดินหรอกค่ะ นี่ ขาวโจ๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูคะน้ากอนี้นี่ จะวาดให้เพื่อนๆ ดูนะคะ นี่ งามมากเลย โห ใบอย่างกับช้างกับม้าเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ นี่ค่ะ งาม งาม ลมแรงค่ะ นู่นค่ะ งามงาม ตายตาย นาเอามีดมาวางไว้ไหนแล้วเนี่ย ว่าจะไปต่อคะน้าต่อ ดูคะน้าต่อนะคะ ไม่อยากไปเลย หมดอารมณ์ มีดหาย ไม่รู้ว่ามีดวางตรงไหน มัวหาคะน้า ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตอนนี้ก็งามนะคะ แต่ว่าหน่อไม่ใหญ่ น่าจะไม่เอา ก็น่าได้พอ นี่ค่ะ ก็ได้กอเมื่อกี้แล้วนะคะ เนี่ย ก็ได้พออยู่นะคะ แต่ว่าเจออีกนะก็ไม่เอา ก็ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ
นี่นะคะ ผลงานเพื่อนๆ ค่ะ ผักโหม ผักคะน้าทะเล ผักติ้ว แล้วก็ผักบุ้งฝรั่งค่ะ นี่ เต็มตะกร้าเลย นี่ค่ะ ล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ผักกอเดียวนะคะ คะน้าทะเล ผักติ้วสองกอ สามกอค่ะ ผักบุ้งทะเลค่ะ นี่ นี่ผักโหมทะเลนะคะ นี่ งามๆ โอ้โห มีแรงกินเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ